อย่าลืมกดซับให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนมิตรรักชาว RoV ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม ADD อีกแล้วนะครับผมไอ้เฮียกูไม่ได้พูดนานละ ไม่ทำคลิปนาน กูพูดผิดถูกแล้วแนะนำตัวยังผิดนะครับน้องๆ โอเคจัดไปครับผม กลับมาอีกครั้งนะครับกับการเล่น Quillen นะลืมอัดคลิปในช่วงต้นเกมนะครับผม ตอนนี้ก็ เฮ้ย สลิมก่อนเลยมึงอุ้ย โอ้โห อยากตามต่อมากเลยนะแต่แก๊กแม่งแบบเดินมาค้ำหน้านะครับผมโอเคไม่เป็นไร จัดไปครับตอนนี้ก็น่าจะค่อนข้างเล่นยากอยู่ในนั้นเอ้าเอลสูกู ไปครับถอยเลยนะยาวๆไอสัตว์เอ้ยโอ้โห แล้วความซวยเป็นกูเฮียโอ้3 ตัวแล้วนะ โอเค พอเลยนะครับผมอันนี้เราดูท่าไม่ดีแล้วนะอย่างนี้เราเน้นฟาร์มไปเลยนะครับ คือตอนนี้แบบตัวละครเราสู้ค่อนข้างยากนะครับอย่างที่ผมบอกนะ สู้ไม่ได้ด้วยตัวละครก็ต้องหาเงินเข้ามาสู้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามฟาร์มหาเงินดีๆเลยนะ โอเคจัดไปคือเราพยายามจะไม่ fight เลยนะครับ ถ้าตอนนี้ทีมเราแบบเล่นเขาเรียกว่าอะไรนะ เล่นค่อนข้าง safe เราก็จะเล่นง่ายในระดับหนึ่งนะครับมันก็จะทำให้เราแบบ ผ่อนแรงไปเยอะนะ เพราะว่าอย่างตัว Quillen นะถ้าทีมยืนได้เล่นได้ค้ำได้อย่างเงี้ยไม่แจกเกินไปอ่ะและของทันกันอ่ะยังไงมันได้ไหลแน่นอนนะ โอเค อยู่กับทีมล้วนๆนะตอนนี้ <laughs> โอเคครับผมก็จะพยายามโฟกัสในเรื่องของการฟาร์ม timing การฟาร์มเลนนะครับ จะพยายามรับ wave เยอะๆนะเพราะว่าต้องเล่นให้รวยนะตอนนี้ สู้ด้วยตัวละครมันค่อนข้างยากนะครับเจอสกัดอย่างนี้ด้วย แก๊ก ลิเลียอย่างเงี้ยนะครับโอเคอย่างนี้ได้นะ เอาดิ สวยแตกหนึ่งแตกสอง ไม่ใช่โอ้โหไม่ต่อนะทุกคนไม่ต่อนะไม่ต่อ ถอยดีกว่านะครับถอยดีกว่านะ เผื่อแก๊กมีดูดมีอะไรนะครับผมไม่แน่ใจอ่ะไม่ชัวร์เมื่อกี้ไม่อยากเล่นนะ โอเคเราขึ้นเฮ้ย ขึ้นจอเกาะชิ้นเล็กมาก่อนนะครับ อันนี้เอาละ อันนี้ไม่ชัดเจนเกินบ้าน้องอุ้ย ที่ชัดเจนเกินเอาแพนด้าได้นะ ผมเอาแพนด้าเลยนะ แทงอุ้ยเฮียหนีเอ้า โอเคอย่างนี้เราวืดเราว่าวเลยนะทุกคนเราไม่ต้องเข้านะครับ อันติก็ไม่มีด้วยนะต้องปล่อยเพื่อนไป หวานเจี๊ยบเลยครับฝั่งนู้นบอกโอเคเฮ้ยอันนี้เราน่าจะไปปิดตัวล่างได้อยู่นะเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคเฮ้ยแพนด้ามานะ แพนด้าไปไหนจ้ะน้องเอ้า แตกแล้วเหรอ โอเคอะไรเอาป้อมเลยอ๋อลิงนะต้องดีนะลิงอ่ะ โอเค โอ้โหโดนไป7 ตัวแล้วนะแป๊บเดียว ต่อไปเราก็ออกเป็น item ฟาร์มชิ้นใหญ่ไปเลยก็ได้นะ เพราะว่า ต้องการ damage นิดหน่อยนะครับในช่วงต้นเกมนะจะไปขึ้นคีเลยมันค่อนข้างจะข้ามขั้นตอนไปนะครับ หาพวกแบบโซลิเวอร์เอา damage ไปเล่นก่อนดีกว่านะ ไอคีไว้ที่หลังนะครับเพราะเราคีทุกดอกอยู่แล้วเนาะ โอเคต่อไปเราก็จะขึ้นเป็นคลิปเซนตินะครับหรือคีใหญ่นั่นเองนะน้องๆ จัดไปครับ ฟาร์มไปยาวๆนะบนผมโดนแล้วนะครับ แต่ wave ค่อนข้างสูงนะบนน่าจะแค่โดนแบบ ไล่ค่าเอาเฮียย้ายปุ่มก่อน โอเค ผมจะไปเอาสลิมดีกว่านะ สลิมแล้วก็เคลียร์ล่างนะครับ มาเดี๋ยวน้องอุ้ยโอ้โหน่าตีทีว่ะนึกว่าจะ คือ โอ้โหเมื่อกี้ผมพลาดมากนะ ผมนึกว่าแบบ reflex แม่งจะแบบว่าพุ่งใส่ผมแม่งพุ่งหนีอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่ตีต่อนะไม่งั้นผมตีอีกทีนึงแล้วก็สมัยก็น่าจะตายแล้วนะสลิมเมื่อกี้ นึกว่าแบบธรรมชาติคนเราไงทุกคน โดนพุ่งใส่ขวดนี้มันต้อง flicker หรือไม่ก็กระโดดแล้วใช่ไหมอันนี้แม่งแบบกว่าจะกระโดดแม่งเกือบตายไอเรา ก็ชะล่าใจนึกว่าแม่งจะแบบพุ่งใส่แล้วแม่งจะโดดเลยที่ไหนได้แม่งไม่โดดนะ <laughs> พลาดไปเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปรับ wave ล่างก่อนนะ อย่างนี้เราเนี่ย fight อย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปเล่นนะครับเพราะสกอร์เราตามมากอย่างที่ผมบอกนะ เราพยายามหาเงินก่อนนะครับไม่ต้องรีบเลย เล่นแบบชิลๆไปนะครับ แต่ตอนนี้ถือว่าถ้าทีมยืนเรื่อยๆนี่ก็ค่อนข้างดีนะ จัดไป มาเดแพนด้า เอาหน่อยแล้วกันน้องเอาหน่อยเดเอ้ย ไม่รอดนะ มาเดเฮ้ย เฮ้ยเย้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  โอ้โหเหี้ยเกือบไม่รอด โทษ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 ลิงโอเคสวย เกือบตายนะทุกคน เกือบไม่รอดนะที่สกัดมาพอดีนะเมื่อกี้แพนด้าไม่เกือบสวนผมได้อยู่อะ โอเคอันนี้ผมจะไม่กลับบ้านนะครับเดี๋ยวเรามี ultimate ด้วยนะแล้วก็เคลียร์ creep ไป3ตัว creep หลุมฟ้าอีกนะ ก็เลือดเต็มแล้วนะครับ ไม่ต้องกลับบ้านนะ โอ้โห โคตรไวนะโอ้โหทีมผมโดนไป8ตัวนะแต่ก็ถือว่า ไม่เท่าไหร่นะครับเราก็ฆ่ามา3ตัวแล้วนะ ผมบอกแล้วนะตอนนี้แบบผมจะโชว์เชิงเลยนะว่า ถ้าเราโดนกดดันมากๆเนี่ยเราเล่นยังไงนะแต่เราถามว่าโดนกดดันไหม คือทีมเราโดนนะแต่ว่าตัวเราเองอ่ะค่อนข้างสบายนะครับเพราะเราไม่สนใจ <laughs> เราเน้นฟาร์มเป็นหลักครับเราหาเงินอย่างเดียวเลย ถ้าใครคิดจะบวกอย่างเดียวมันก็จะเล่นยากนะ ถ้าอย่างที่ผมบอกบางตาครับถ้าตัวละครเราค่อนข้างจะเสียเปรียบเงี้ย ให้แนะนำไปฟาร์มหาเงินให้มันค่อนข้างรวยนะ ถ้าเรารวยอ่ะเราแบกด้วยเงินได้เว้ยโอเคขึ้นมูลานะครับตอนนี้ ถ้าเรารวยเราแบกด้วยเงินได้เว้ย item เรานำยังไงเราก็แบกอยู่แล้วนะ แล้วถ้าทีมเราแบบ ไม่ห้าวมากเนี่ย ค่อยๆเล่นอย่างเงี้ยยืนให้เราได้เราค่อยๆล้วงตัวไปทีละตัวตัวบางๆเงี้ยเราก็สบายอยู่นะครับ โอเค ผมว่าเดี๋ยวผมจะต้องเอาแพนด้าหน่อยไหม ให้เลนกลางต้อนหน่อยนะน้อง อันไหนเอา สกัดอยู่นี่เหรอจ๊ะ ขอโทษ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 ดูขอโทษ เดี๋ยวผมไปเคลียร์เลนบนนะครับทุกคนรอ ulti มานะให้แพนด้าเข้าป้อมนิดนึง มาเดี๋ยวแพนด้า เอากูรออยู่อุ้ย ตายนะผมเอาแพนด้าตายนะอย่างนี้ตายไม่รอดนะครับ อันเอ้ เฮียกูเชิงเยอะไง <laughs> ไอ้น้องกับพี่ละรู้ไงครับน้อง อะไรครับเนี่ยแพนด้าแม่งเจอผมเล่นเหลี่ยมซะแล้วนะครับเอ้าเฮียแพนด้าเจอกูเล่นเหลี่ยมแต่ทีมกูเหลี่ยมกูซะแล้วเฮียทีมกูล่อไป4นะครับตายหายไป4ตัว เฮียคุ้มไหมเนี่ยได้แพนด้าตัวนึง <laughs> เอ้าหวานเจี๊ยบเลยครับน้อง อะไรครับเนี่ยไอ้เฮียแล้วก็จะแบกได้ไหมครับตอนนี้ โอเคไม่เป็นไรนะ กูก็แม่ไอ้เฮียกูก็โอ้โหพูดซะขิงเลยอุตส่าห์เหลี่ยมแพนด้าได้ตึงๆแต่ทีมผมแม่งกลับมาเหลี่ยมตัวเอง <laughs> หายไป4นะเอ้ย มาดิอ้าวตายหมดนะอย่างงี้ ไม่รอดครับดูเชิงนิดนึงนะน้องๆเอาดิก็เอาดิครับนี่ไง ต่อได้นะ มาดิ เคยหวานที่ไหนล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาได้นะเพื่อน พุ่งหนีไหมล่ะโอ้โหไอสัตว์แม่งพุ่งหนีนะเดี๋ยวเอา dark นะครับทุกคน เอาแดงแม่งก่อนโอเค ตี dark หน่อยดิเพื่อน ตี dark หน่อยครับ แพนด้ามาเปล่าโอเคแพนด้าไม่เล่นนะเพื่อน โอเคผมตีได้อยู่นะให้เพื่อนไปโซนแล้วกัน โซนไปสักคนแล้วกันน้องๆโอเค ผมเมื่อกี้ผมไหลหมดนะสกัดเนี่ยเห็นไหมพอเรามีของอะสกัดเราก็เล่นได้หมดนะครับ แต่นี้เราจะยังไม่เล่นนะเราต้องเข้าที่หลังนะครับทุกคนอย่าไปเล่นก่อนนะ รอ ulti มานะครับ รอ skill ครบๆนะค่อยเข้าไปเล่นนะครับ ถ้าเราไปล้วงแบบไม่มี skill นี่ยังไงเราค่อนข้างจะแพ้ทางนะ โอเค อันนี้ผมก็ เฮ้ยโอ้โหเห็นไหม reflex คนเราธรรมชาติแม่งต้องประมาณนี้เว้ยแต่สลิมตอนแรกอะ เฮ้ยไอ้เหี้ยแพนด้ามาเด ดักแพนด้านิดนึงนะทุกคนเผื่อมันมากันเลนบน โอเคเขาไม่มานะ อันนี้เรารอ ulti เข้าเลยนะครับ ได้หมดบอกเลย ไหลหมดตี้ แทงไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นา <laughs> โอ้โหลีเลียแม่งพุ่งหนีนะครับนี่ครับข้อเสียของแบบ Quillen เลยนะ อย่างที่ผมบอกนะท่าสองอ่ะอ๋อทีมท่าสองมันไม่ได้แทงโดนตัวเลือดน้อยเลยเว้ยคือแบบถ้าติดตัวหน้าก็ติดตัวหน้าเลยเชื่อจบ แค่นั้นนะครับโอเคไม่เป็นไรนะ โอเค เฮ้ยโอ้โหแพนด้าน่าไปฆ่ามากเลยนะทุกคน เดนล่างยังไงลิง เดี๋ยวผมว่าผมไปปิดลีเลียได้นะจังหวะที่เผลอ มาทางนี้ชัวร์เห็นแล้ว มาดิครับไม่รอด ก็มาดิไอ้น้อง โอเคเฮ้ยเดี๋ยวผมล่อเข้ามานี่ดีกว่านะ เฮ้ยพี่ตีมังกรนะน้องมาเปล่า มาหรือเปล่า มานะมานะทีม มา fight หน่อยครับมา fight หน่อย เฮ้ยทีมควรมา fight กับผมนะจริงๆอ่ะเพราะฝั่งเขาไม่มีลิเลียเว้ย เนี่ยเรามีตัวเนี่ยมาเลย fight กันได้นะ เฮ้ย อะไรเราไอ้เหี้ยกูได้เฮ้ยล้างดิเออ เหี้ยนึกว่ามันไม่มีล้างไอ้สัตว์เกือบตาย <laughs> โอเค ดูเชิงก่อนทุกคน โตโร่แม่งยิงโคตรนานนี่เหี้ยโอ้โหดูดิแม่งตีโตโร่กูไม่เข้าอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราเคลียร์กลางกันเฮ้ย ไหวนะเนี่ย ถ้าลิงตีตายอย่างนี้ไหวชัวร์ โอเค ก็มาเดอุ้ย ไหวชิวแทงไปดิ โอเคเข็มหมดนะอย่างนี้ ไม่รอด ก็มาโอ้โห ไอ้เชี่ยเจอหอก GPS แม่งปลาหอกมาเดียวโอ้โหลิเลียอยู่นี่นะครับปิดหลังได้อยู่นะ เอ้ยลิเลีย เดินเข้าป้อมหรือเปล่าโอ้โหมันไม่เข้าด้วยวะ พลาดนะนึกว่ามันจะเดินเข้าป้อมนะมาเลย อุ้ย โอ้โห โอกาสตายค่อนข้างสูงนะเราอะถ้ามันแปลงร่างสวนแล้วก็ปา skill อัดหน้าเอ้าอย่างนี้ได้ดิ โอ้ดักหน้าแม่งแล้วกัน พุ่งใส่โอ้ เนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยอย่างนี้ผมบอกนะถ้าเงินเราไม่นำจริงๆเนี่ยเล่นยากเลยนะครับเพราะแบบแม่งมีแบบสกัดแก๊กลิเลียนะครับ คือมันสามารถโดดหลบ skill แล้วได้โดดหลบหนีโดดหนีแล้วได้ประมาณนั้นนะครับแล้วสกัดแม่งก็อึดชิบหายนะครับแก๊กก็ ถ้าเรามัวแต่ไปเกาแก๊กตัวอื่นมันมาซ้อนอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะเล่นยากนะโอเคเขาเปิดตานะรอตาหมดก่อน รอตาแม่งหมดโอเคครับรอตาหมดแล้วก็รอ ulti กูมาด้วย <laughs> เพื่อนมึงต้องตายกันไปก่อนนะครับเฮ้ยอย่างนี้ได้ หวานเจี๊ยบครับน้อง โอเค โอ้โห ulti หมดพอดีนะ มันน่าจะเห็นผมปะเมื่อกี้ โอเคไม่ได้แล้วนะอย่างนี้ไม่ได้ละ ถอยทับเลยครับน้องเซ็ตเคียวรอแล้วกันไปหาตังค์ก่อนนะครับซื้อเคียวนะ จะได้เผื่อแบบเผื่อฟุกรอดนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบน้องๆดักก่อนแล้วกันนะครับ สลิมเคลียร์ลึกหรือเปล่า เนี่ยครับข้อดีของ Quillen คือแบบมันดักอย่างนี้ได้ง่ายนะเพราะว่า ตัวมันหายตัวได้เว้ยมันมาเคลียร์เลนลึกได้อะไรเงี้ยนะมันก็ค่อนข้างจะสบายนะครับ แต่ช่วงต้นเกมนี่คือโดนกดดันมากนะ แต่ตอนนี้ก็คือแบบกลับมาดีละนะครับ โอเค อุ้ย เฮ้ยเพื่อนโอ้โหไอ้เหี้ยมึงโดดใส่ทำไมเพื่อนมึงไม่เห็นนะน่ะ ก็จะเกิดอีก3 วิดูดิ โอ้โหเฮียเดี๋ยวมึงตายนะชิบหายเลยนะเนี่ย เอ้ย เชี่ยโตโร่รอดปะ โอ้ยเชี่ยโตโร่ตายนะครับโอเคไม่เป็นไรล้วงหลังได้อยู่นะเขาเปิดตาแล้วรอตาเขาหมดนิดนึงนะโอเค อย่างนี้ผมล้วงตัวหลังได้นะ ไม่เห็นผม ไม่เห็นกูหรอนี่ไง แพนด้าได้ปะมาเด็กครับน้องมาเด็กเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเอ้ย พลาดจัดนะ เมื่อกี้คือแบบ ผมพยายามพุ่งใส่สลิมเห็นไหมแต่แม่งติดแก๊กเว้ย เพราะแก๊กมันอยู่ข้างหน้าสลิมไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา มาดิ ได้หมดนะน้อง ลิงไม่มานะรอลิงมาก่อนนะครับ โอเคอย่างงี้ไม่ตีแล้วกันนะ ไม่ตีไม่ตี เห็นไหมเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกนะ คือถ้าเราพุ่งใส่ตัวเลือดน้อยก็จริงเว้ย แต่ถ้าแม่งมีตัวหน้าค้ำอยู่แม่งก็จบเลยเหมือนกันนะ คือ มันติดอะ แล้วมันก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะอย่างน้อย เราก็ฆ่ามา2ตัวเฮ้ย อ๋อกูไหลเฮ้ยละกูไหลเฮ้ยละ เฮ้ยโอ้ยนี่เวอร์นี่เวอร์ <laughs> นี่เปิดตาเปิดตีไล่กูเลย อันติอีก3วินะครับ ผมน่าจะได้ตัวหลังอยู่นะ ผมเอาสลิมได้นะอ้าว อย่างนี้ไม่รอดเลยครับสลิมโอเค ลิเลียเอาปะล่ะโอ้ยเฮ้ยยืนวาร์ปแม่งดิเอะไรตีกูให้ตายนะ มาเลยครับ เอาดิอุ้ย เพื่อนโดนดันแทนไม่โดนดึงแทน ลิเลียผมเอาได้นะ ก็มาดิสัตว์อุ้ยเนี่ย สวย เล่นได้เอ็นได้ อย่างนี้เอ็นได้ โอเค ไอ้ป้อมบนไม่มีคนตีด้วย ตีป้อมก่อนตีป้อมคนจริงตีป้อมนะน้องๆเฮ้ยอย่างนี้ เอ็นนี่ครับอย่างนี้ สวย ก็มาดิลิเลียโอ้โหแม่งไม่ตายโอเค ก็จบเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับ การเล่น Quillen ตานี้นะทุกคนเป็นไง ก็ เล่น เนี่ยตอนนั้นถือว่าทีมค่อนข้างจะยืนดีนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะในช่วงต้นเกมเห็นไหมมันโดนกดค่อนข้างจะยับนะครับ ตัวละครนี้ค่อนข้างจะสู้ไม่ได้เลยก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับเทคนิคง่ายๆนะครับคือถ้าตัวละครเราสู้ไม่ได้จริงๆเราก็พยายามหาเงินให้รวยให้มีไอเทมนะครับ บางทีการที่ผมพูดอย่างนี้ทุกคนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับผมมันอยู่ที่ความชำนาญของการเล่นตัวละครนั้นๆด้วยนะ เราจะรู้ก็ต่อเมื่อแบบว่า ตัวละครนี้ไม่ต้องมีไอเทมกี่ชิ้นวะถึงจะสู้ได้อะไรเงี้ย damage มันจะพอมันจะฆ่าได้อะไรเงี้ยนะ มันถึงจะแบบผมก็ค่อนข้างจะบอกจะพูดยากนะครับผมแต่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแนวทางการเล่นเวลาโดนกดดันนะพยายามโฟกัสเรื่องของการฟาร์มเลยยิ่งลำตัว late game เนี่ย เราควรฟาร์มให้ได้เงินให้ได้ไอเทมเร็วๆนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะเรื่องของการเล่นของเราเนี่ยคือเราต้องโฟกัสดีๆเรื่องของการเงินนะครับตอนนี้เนี่ย damage เราค่อนข้างเยอะนะ ส่วน score kill เราก็จัดไป 14 kill นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับถ้าอยากไหลอยาก act ก็ต้องมีเงินอ่ะแค่นั้นเองนะน้องๆโอเคก็ขอบคุณที่รับชมกันนะจ๊ะไปแล้วน้องๆ